สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรายพยากรณ์นะครับทางรายพยากรณ์ Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 12 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับแรม 13 ข้ามเดือน 10 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับ ก็ผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาทางไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับแล้วก็ หรือแม้กระทั่งสนใจในการจะเรียนวิชาพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นไพ่เลขตัวนะครับก็สามารถที่จะทักกันเข้ามาในไลน์ได้นะครับในไลน์แอดได้นะครับโอเคเราก็จะมาดูในแง่ของดวงรายวันกันนะครับดวงรายวันมีข้อดีนะครับก็คือผลการทำนายก็คือมีผล1วันนะครับ ถ้าวันนี้ผลการทำนายไม่ดีพรุ่งนี้ก็มาฟังใหม่นะครับ ต่อมาเราจะมาดูดวงรายวันกันของชาววันอาทิตย์กันก่อนนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เริ่มที่โชคลาภกันก่อนละกันโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า โชคลาภเราได้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่10 ไม้นะครับถ้า10 ไม้นี่ก็ถือว่า จะมีโชคลาภได้ต้องทำงานหนัก ให้ได้ขึ้นมาจะเป็นโชคลาภจากการทำงานนะครับ ถือว่าถึงได้โชคได้ลาภนะครับจากนั้นเราก็มา อยู่เฉยๆนี่ไม่ได้นะครับจากนั้นเราก็มาแง่ของการงานของชาววันอาทิตย์ครับปรากฏว่าการงานชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่ The World นะครับ The World ขึ้นมาก็ถือว่ามีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในแง่ของการงานในวันนี้นะครับการงานต่างๆจะผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค้าขายถือว่ามีคนมีกำไรมีคนดูแลสนับสนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นมาดูในแง่ความรักกันครับความรักของชาววันอาทิตย์ ที่ มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่The Tower นะครับถ้า The Tower ขึ้นมาที่แสดงว่าอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันผิดข้องใจกันได้นะครับเพราะนั้นพยายาม ดูควบคุมอารมณ์ ความสัมพันธ์กันตอนจะคุยกันนิดนึงนะครับถ้าไม่ไหวก็หลบไปสักวันนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดบ้างชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับ เราได้ไพ่5ถ้วยนะครับถ้า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ ในแง่ของการสานสัมพันธ์ในด้านความรักก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีการห่างเหินกันไปหรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นให้ระวังไว้แล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8ดาบนะครับถ้า8ดาบขึ้นมาก็ถือว่าสุขภาพวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีอะไรที่ต้อง เจ็บป่วยโดยที่มันไม่ทันคาดคิดนะครับหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเล็กน้อยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ชาววันอาทิตย์ก็ต้องเฝ้าระวังไว้นะครับวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าหมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลข55นะครับ จากนั้นเราก็มาดูกันต่อมาหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข38นะครับ55 38กับ หมายเลขต่อมาคือหมายเลข77นะครับ55 38และ77เป็นเลขนำโชคจากไพ่ของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อบางท่านจะมีโชคดีผมได้รับข่าวหลายท่านโชคดีแล้วนะครับเป็นยังไงก็ถ้ามีท่านไหนต่อไปก็ช่วย แชร์ให้ผมทราบผมจะได้ร่วมยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์ครับชาววันจันทร์ครับมาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ วันนี้มีอะไรที่ต้องระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับรอบชาววันจันทร์เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันจันทร์นะครับ เราได้ไพ่ ควีนถือดาบนะครับควีนถือดาบก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามานะครับจากการทำงานนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของการงานของชาววันจันทร์การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ดาบนะครับ2ดาบก็ถือว่าการงานในวันนี้อาจจะมีอะไรที่ต้อง แก้ไข อาจจะมีความเข้าใจผิดในแง่ของการทำงานเพราะฉะนั้นที่เวลาที่เราต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะครับอาจทำให้งานล่าช้านิดนึงนะครับค้าขายก็อาจจะมีความสับสนกับลูกค้านิดนึงก็พยายามระวังไว้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2เหรียญนะครับ2เหรียญก็ถือว่า ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ อาจจะมีความสับสน ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตเลยแต่ว่าพยายามปรับ รักษาความสมดุลกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดบ้างชาววันจันทร์ที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่1เหรียญนะครับพอ1เหรียญขึ้นมาก็ถือว่า มีโอกาสที่ เขาจะสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่ยังโสด จากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพกันสุขภาพของชาววันจันทร์นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ไม้นะครับแต่ว่าสุขภาพของชาววันจันทร์วันนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงมากนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่ของสุขภาพนะครับ ส่วนตอนนั้นเรามาดูในแง่ของ เลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข68นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข76นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง นะครับก็คือ หมายเลข2นะครับ68 76กับหมายเลข2นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ส่งต่อให้ชาวอังคารกันนะครับชาวอังคารมาดูกันครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้มีอะไรที่ต้องระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ ได้ไพ่7เหรียญนะครับ7เหรียญก็ถือว่ามีโอกาสมีโชคลาภระดับกลางๆขึ้นมาเข้ามานะครับถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาวอังคารครับชาวอังคารการงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ราชินีดาบนะครับถือว่าการงานก็สามารถจะผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค้าขายถือว่ามีกำไรนะครับมีลูกค้าอุดหนุนนะครับตอนนั้นมาดูในแง่ความรักกันครับความรักของชาวอังคารในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่10ไม้นะครับถ้า10ไม้ขึ้นมาก็ถือว่า สมรรถภาพในครอบครัวยังสามารถดำเนินไปได้แต่อาจจะต้องเหนื่อยในแง่ของการบริหารความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถือว่ายังผ่านไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ถือว่ามาเป็นคนโสดกันบ้างครับชาวอังคารที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าวันนี้ได้ไพ่ The World นะครับแสดงว่า คนโสดก็ถือว่าจะมีช่วงเรื่องความรักนะครับก็อาจจะเจอคนถูกใจหรือคนที่เราพยายามหมายปองก็ถือว่าให้ความตอบรับค่อนข้างดีนะครับวันนี้ ต่อจากนั้นในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Tower นะครับพอขึ้น The Tower เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องระวังในแง่ของปัญหาสุขภาพนะครับอาจจะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้นะครับหรือว่าความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดเพราะนั้นชาวอังคารก็ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพกันไว้นิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของ เลขนำโชคครับเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้เลขนำโชคจากไพ่ก็คือหมายเลขแรกก็คือหมายเลข35นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข34นะครับ35 34และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข41นะครับ35 34และ41เป็นเลขนำโชคจากไพ่ของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าใครได้ข่าวดียังไงช่วยแจ้งผมด้วยละกันนะต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่จะต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ โชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่อะไรนะครับเดี๋ยวนิดหนึ่งนะฮะ บอกว่าเราได้ไพ่ อัศวินดาบครับอัศวินดาบก็ถือว่ามีโอกาสมีโชคลาภจากการทำงานฟาดฟันกันขึ้นมาให้ได้โชคได้ลาภนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานของชาววันพุธนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ครับปรากฏว่าได้ไพ่2ไม้2ไม้ก็ถือว่าการงานยังถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่ต้องให้ห่วงมากมายนะครับ แล้วก็ค้าขายถือว่ามีลูกค้าเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักของชาววันพุธกันความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่9ไม้นะครับถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้ว ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดครับชาววันพุธที่ยังโสดอยู่นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่7ไม้นะครับ7ไม้ก็ถือว่า คนโสดก็ยังสามารถสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพกัน สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่า สัมพันธภาพยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับเอ้ยก็เรียกไม่ใช่สัมพันธภาพสุขภาพของชาววันพุธยังถือว่าไปได้ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าไม่ต้องห่วงอะไรในแง่ของสุขภาพสำหรับชาววันพุธนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพุธในวันนี้หมายเลขแรกก็คือหมายเลข39นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นหมายเลข60นะครับ3960แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งก็เป็น80นะครับ39 60 80เป็นเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับส่งมาเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสกันนะครับ ชาวพฤหัสเรามาดูกันครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไร มีอะไรที่ต้อง ตั้งรับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันพฤหัสนะครับเราได้ไพ่The Star นะครับ The Star ขึ้นมาแสดงว่าชาววันพฤหัสมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะครับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นการงานของชาววันพฤหัสนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญก็ถือว่าการงานวันนี้ผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้สำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมามาคุยในแง่ของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงไม้นะครับถือว่าสัมพันธภาพของความรักในครอบครัวสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของ คนโสดบ้างชาวพฤหัสที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพในของคนโสดสามารถสานต่อความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวพฤหัสที่ยังโสด ต่อมาเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวพฤหัสนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่7ดาบนะครับถ้า7ดาบขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าถือว่าสุขภาพต้องเฝ้าระวังนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้ตั้งตัวได้นะครับหรือว่า ในแง่ของ อุบัติเหตุก็ต้องเฝ้าระวังไว้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกนะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลข10นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูหมายเลข70นะครับ แล้วก็มาดูหมายเลข74นะครับ10 70แล้วก็74นะครับ10 70 10 70 74เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เอาละผ่านไปแล้วนะครับ5วัน เราก็มาสู่ชาววันศุกร์ต่อไปนะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ ซึ่งเราก็มาจะเริ่มกันที่โชคลาภก่อนนะครับของชาววันศุกร์นะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับโชคลาภในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับราชินีดาบขึ้นมาก็จะเป็นโชคลาภอาจจะจากการฟาดฟันทำงานนะครับ ก็มีโอกาสจะมีโชคลาภนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานของชาววันศุกร์นะครับปรากฏว่าการงานชาววันศุกร์เราได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบก็ถือว่าการงานวันนี้ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าเราต้องเกิดจากการฟาดฟันลงแรงกันหน่อยนะครับถือว่าค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้ามีคนมาอุดหนุนนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพของคนในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของคนโสดบ้างชาววันศุกร์ที่ยังโสดนะครับวันนี้ได้ไพ่6 9ไม้นะครับถือว่า ความรักก็ยังสานต่อได้อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับในแง่ของ9ไม้นะครับ คือบริหารเสน่ห์บริหารความพึงพอใจนิดนึงนะครับสำหรับคนโสดนะครับที่เป็นชาววันศุกร์ครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Tower นะครับเพราะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยชาววันศุกร์ต้องระวังในแง่ของอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ในแง่สุขภาพถ้ามีอะไรที่ ป่วยขึ้นมาต่างให้รีบไปพบแพทย์นะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ เลขนำโชคกันแล้วนำโชคของชาววันศุกร์นะครับหมายเลขแรกที่เราได้วันนี้ก็คือหมายเลข59นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลข44นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข27นะครับ59 44และ27เป็นเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ก็ไปปรับใช้ดูนะครับถ้าได้ข่าวดีก็มาแจ้งกันให้ทราบจะได้ร่วมยินดีด้วยนะครับ เอาล่ะหมดไปแล้ว6วันนะครับเราก็มาสู่เช้าวันเสาร์ละซึ่งเป็นวันสุดท้ายในแง่ของการทำนายดวงในวันนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เนี่ย มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภก่อนโชคลาภวิ่งมาแล้ว โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่7ดาบครับ7ดาบขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังเข้ามาไม่ถึงนะครับถือว่า ดาบกันไว้อยู่นะครับก็ต้องรอวันอื่นนะครับเราชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานของชาววันเสาร์นะครับการงานชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีไม้นะครับถือว่าการงานผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าจะมีไม่มีอุปสรรคเท่าไหร่แล้วก็ในแง่ของ การค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาช่วยอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่4ดาบนะครับ4ดาบก็ถือว่าสัมพันธภาพของคนที่มีครอบครัวค่อนข้างอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้อาจจะมีปัญหาในแง่การคุยกัน ไม่เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ดูแลใจเย็นเวลาคุยกันนะครับสำหรับ ชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นมาดูคนโสดกันครับชาววันเสาร์ที่ยังโสดนะครับ วันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ คิงถ้วยนะครับแสดงว่าคนโสดสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ ชาววันเสาร์ที่ยังโสดนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Moon นะครับพอ The Moon ขึ้นมาแสดงว่าเราต้องระวังในแง่ของ อาจจะเป็นเรื่องความกังวลใจสุขภาพทางจิตทางใจมากกว่านะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับอาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งใจเจ็บป่วยเล็กน้อยขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้า มีอะไรก็รีบไปพบแพทย์หรือว่าวันนี้อาจจะหาเพื่อนคุยเพื่อแก้ ให้ไม่ให้เหงามากนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับโอเคจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 36 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 17 36 17 กับหมายเลข 6 6 นะครับ 36 17 กับ 6 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับถ้าได้ข่าวดียังไงก็มาแจ้งให้ทราบจะได้ร่วมยินดีด้วยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงรายวัน ทั้งหมด 6 วัน ไม่7 วันนะครับโทษที7 วันแล้วก็การได้เลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับก็ดวงที่ทายไปทั้งหมดก็เป็นดวงของคนทั่วไปนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่านก็ได้นะครับขอให้ฟังเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วก็แต่ถ้าจะให้ตรงก็แนะนำว่าให้ทักมาดูตัวประกันจะดูจะแม่นยำกว่านะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพราะผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับก็ยังไงก็เราก็มาพบกันอีกทีในแง่ของวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ